สวัสดีครับ ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ มีนัดกับทีมงานเหล้าเหลือครับผม เฮาจะไปเยียะเมนูไก่อบฟางครับ วัตถุดิบหลักของเฮา ไก่บ้านนะครับ หนึ่งตั๋ว เดี๋ยวผมจะหมักไก่จากบ้านไปเลยนะครับเนาะ ขณะนี้เวลา 10 โมงครับ ไปเยียะปู๊นประมาณ 5 โมง โอ้ หลายชั่วโมงครับ มันจะได้ซึมเข้าเนื้อเนาะ จัดก๋านกับไก่ก่อนเลยครับ เอาส้อมนะครับเนาะ แตงลงไปครับ เครื่องมันจะได้ซึมเข้าไปในตั๋วมันนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็บากสักเล็กน้อยครับ เครื่องหมักสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงก็จะมีจักไคร้ครับ หอมเตียม เครื่องเทศทางเหนือนะครับ เม็ดหอมป้อม บ่าแลบ บ่าแควนเนาะ หอมแดงครับ ขมิ้น ข่าแก่ครับผม กะปิแก๋ง พริกแห้ง ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปเลย ผงปรุงรส ชูรส ต๋ำหื้อแหลวเลยครับ เครื่องตี้เฮาต๋ำไว้ เดี๋ยวไปลงหมักลงทาไก่เลยนะครับเนาะ ส่วนตี้เหลือนี่ยัดลงในต๊องครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไปแจ้ตู้เย็นหมักไว้ ถ้าใผบ่มีเวลาก็สักเกิ่งชั่วโมงก็ยังดีนะครับ หื้อมันซึมเข้าเนื้อเนาะครับเนาะ ส่วนของผมก็หมักไว้จ๋นเถิง 5 โมงเลยครับ ได้เวลาเดินทางแล้วครับ อันนี้ผมเตรียมจากบ้านไปนะครับเนาะ ก็มีไก่ตี้หมักไว้ตั้งแต่เจ๊านะครับ ปี๊บ ขวดครับ เดี๋ยวเอาไปเยียะไก่อบฟางเนาะ แล้วก็น้ำจิ้มครับ แค่นี้ นี่ ไป เดี๋ยวไปปะกั๋นบ้านตุ้ยเลยครับ ชวบ มาถึงแล้วครับ บ้านตุ้ย
แก้วเดียว
แก้วเดียวครับผม นี่ก่ำลังเยียะอยู่ครับนี่
เตรียมสถานที่นะครับ
ครับ เตรียมสถานที่ เดี๋ยวเฮาจะอบกั๋นตรงนี้แล้วเนาะ โอ้โห เปิ้นก่ำลังเกี่ยวข้าวใหม่นะครับ ตุ้ยรายงานไว้ว่าเปิ้นเกี่ยวข้าวใหม่ ฟางพร้อม ผมก็เลยมาครับวันนี้ จัดไก่อบฟาง มา อันดับแรกขุดหลุมหมอก เอาปี๊บลงไปวางได้นะครับ
มา นี่
หมักมาตั้งแต่ 10 โมงอะ
เหลืองเหมาะกำลังนะครับนี่
อันดับแรกนะครับ เอาจานใส่ลงไปในหลุมนะครับนะ แล้วก็ขวดน้ำใส่ลงไปครับ
ต้องเป๋นขวดแก้วแหละ
ต้องเป๋นขวดแก้ว ใส่น้ำตวยมามันจะแตก เอ้า
เอา
ปุ๊บ เออ จะอีกเหรอ นี่ฮะ เครื่องในก็เอามาใส่นะฮะ
เอาไปขอบแล้วนะ
เอาปี๊บขวบ ปี๊บ ปี๊บขวบ ปี๊บขวบ โอ้ จะพอดีเนาะ
ดินกบด้วยแหละ
ดินนี่จริงๆ มันต้องเป๋นขี้เปอะนะครับ แต่ว่าดินนี่มันเปียะอยู่นะครับเนาะ เราก็ใส่ได้เลยครับ
นี่นะครับ เฮาก็ใส่ดินเข้าไป ปิดตังบนกั๋นมันไหม้ตวยนะครับ
นี่ฮะ
นี่ปิดให้หมดนะ
ครับ
ได้แล้ว เฮางบเฟืองใส่ครับ
นี่ เอาเฟืองใส่เลยครับผม รอบแรกนี่ใส่หนักๆ เลย
รอบแรกนี่ใส่หนักๆ เลยแหละ
ฮะ มันคือมันบุ้มๆ เลย เดี๋ยวมีเบอร์นี่ยังนี่ ไอ้ก็ อบต. ไฟไหม้
<laughs>
ไฟลามตรงเลย
เตรียมเบอร์เทศบาลไว้นะครับ
เอาละ หลังจากจุดเสร็จนะครับเนาะ จะสุกหรือจะไหม้ วันนี้ตุ้ยลองขอแบบเอาแบบไม่ไหม้นะครับเนาะ
ขอไม่ไหม้นะครับ
เอาไม่ไหม้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า ฮัลโหล
แบล็คแพนเตอร์กับไอ้สีขาวนี่อย่างนี้
กัปตันอเมริกา
เย้ย
มา
โอ้
ระหว่างอบฟางไก่นะครับเนาะ ตุ้ยแก้วเดียวกับโย เหล้าโล่ง <laughs> เหมาะ
นี่ครับ ครูเมย์ครับ
เมย์สองแป้งยังบ่มาครับวันนี้
เขายังบ่ฮับสายสักคนไหน
เมย์สองแป้งยังบ่มาครับวันนี้
มาสองแล้ว เดี๋ยวกินกำขวด เดี๋ยวกินกำขวด
จะไปกินคนเดียวกำขวดดิ นี่มาขอความฮู้เนี่ย จะได้ต่อนี่ ไก่ประมาณนี้สุกหรือยังนี่
ตะกี้เผาไปแล้วกี่เตี้ยแล้ว
โอ้ เผาตลอดเวลาเลย
เผาตลอดเวลาเลย
เอาฟางลงกี่รอบแล้ว เอาฟางลงกี่รอบแล้ว
ฟางลงเป็นร้อยแล้วก้า
หยุ่มใจ๋กำหยุ่มแน่
15 นาทีได้ก่อ 15 นาที 30 นาที
ล่ำละ ล่ำ 15 ละ
สักสาวแล้วตอนนี้
เออ ปอลอย ปล่อยมันวอด ปล่อยมันวอด
ปล่อยมันวอดอ่ะ
เนี่ย ชาเขียวลงไปเกิ่ง
ปล่อยมันวอดสักครั้งสองออก
ชาเขียวลงไปเกิ่งแก้วแล้วมี
ตายแล้ว ตุ้ยแก้วเดียว เอา <laughs> เกิ่งแก้วนะ
ตายละ
ดีแต่เป็นน้ำชาเขียวนะ
เออ แดดล่ม ลมใกล้จะตกแล้วครับ แดดใกล้จะตกดินแล้วนะครับเนาะ ดอยบ้านทุ่งป่าคา เหมือนใจ๋ครับ บ้านตุ้ย ข้างๆ บ้านทุ่งป่าคา อำเภอแม่ใจนี่ครับ บรรยากาศสุดยอดเลย เอาละครับ หลังจากตี้เฮารอมากั๋นจัดเมินนะครับเนาะ
น่าจะได้เวลาแล้วครับ
น่าจะได้แล้ว ตุ้ยบอกว่าน่าจะได้แล้ว อ่ะ เขี่ยขี้เถ้าออกก่อนนะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาลุ้นกั๋นครับ เฮ้ย เฮ้ย ระวัง ระวัง ข้ามอะไรเนี่ย
อย่าเบาๆ นะครับ ระวังไหม้ตุ่มไปเถอะ
<laughs> เบอร์เอกดับเพลิงกับจิมมี่นะ <laughs> เอาละ
เอานะครับ
มาลุ้นด้วยกั๋นครับผม แน่นจุดเนาะ
อาจจะได้อยู่ ได้อยู่
ได้ ได้เนาะ มาครับผม มาลุ้นด้วยผมครับ ผมก็ลุ้นด้วยตุ้ยเนี่ยอ่ะ
ปิ๊บฮ้อน ปิ๊บฮ้อน
<laughs> เอา ชูวับก็ชูวับก็ ชูว้าว
โอ้สุกแน่นอน
นี่ครับพี่น้องฮะ สุดยอดครับผมนี่ฮะนี่
ดูน้ำซุปมันออกมานะ
โอ้โหน้ำซุปน่าจะกินมาได้ครับผมคิปเปอร์ตกใส่นี่ <laughs> โอเคนะครับเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ครั้งแรกของตัวเอง
ครั้งแรกครั้งแรก
เฮีย
มาออกมานะครับ
จบแล้วครับจบแล้วครับ นี่ฮะ หอมครับโอ้โหหอมขนาดเนาะ
โอ้ตีนยังเปื่อยเลยเด้อ
ตีนยังไปเลยกะโอ้ตกขี้เต่าไปหน่อยไปยังเนาะไปเดี๋ยวไปจิ้มกันเลย ไก่อบฟางครับ พอคำละหอมหอมเลยครับนี่ตุ้ยมา
มา นี่นะครับ
โอ้โห โอ้โห เหนียวกะ มันน่าเหนียวนะ
มันเหนียวมันเหนียว
สุกตั้งไหนก็โอ้สุกตั้งไหน น้ำไหลไหลเอือกเลยครับผม
นี่นะครับ เย็นๆก่อน
โอ้โหฉีกออกมา จิ้มน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยจากพานนะครับผม
จิ้มลูกพานมานะ
เอา สุดยอดนะ
สุดยอดนะครับ
สุดยอด
มาแห้งเนื้อนุ่มชุ่มชื่นอยู่เนอะ
สุดยอดครับสุกตั้งในด้วยนะเนาะ โอเคเลยครับผม
มา
ตาผมพอครับ ผมกินตีนนะครับเนาะฮักตีนมาแล้วครับนี่ ตีนไก่เปื่อยๆอะกี้แบบฉีกออกมากรึบเลยอะ ก่อนจะกิน เอาอีกสักน้อยครับผม มากินไก่ครับผม ตีนไก่ยังเปื่อยครับลูก ก็หอมขมิ้นครับหอมเครื่องสมุนไพรครับผมสุดยอด ปลาเผาของตุ้ยครับผม นี่ฮะข้างในแบบ โอเคเลยอะ ลำเหมือนลำหัวเราต้องมาจิ้มกันครับ
ชุ่มชื่นชุ่มชื่น
มา ติดมาติดมา มา มันหอมครับมันหอมยังไงตุ้ย หอมมากเลยครับ
<laughs> ซื้อร้านเอาหมูเหมือนกัน
ใส่ใบเตยก่อนตองมันนะ
แต่เขาเผาเองนะครับเขาเผาเอง
แต่เขาซื้อร้านมาเนาะ
แต่เขาซื้อร้านมา
สุดยอดเลย นี่มันเปิงครับ กินกับข้าวกับมันจะล้ำครับต้องกับนี่อย่างเดียวครับผม น้ำมันก็ว่ากันไปนะครับเนาะ แต่ว่าสุดยอดได้ครับ มันหอมตังในอย่าง มันหอมใบเตย หอมจะไคร้นะครับนะ เลือกกิ๋นของดีมากครับผมอะ
ถือว่าฝีมือก๋านปิ้งเฮาใช้ได้ครับ
จะได้ครับผม ของตุ้ย ฝีมือตุ้ย ฝีมือตุ้ย
นี่ครับ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มตวย
น้ำจิ้มเปิ้นแถมมาตวยอะ
น้ำจิ้มเปิ้นก็แถมมาหื้อเนาะ ร้านไหนนี่ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว
เดี๋ยวพักก็ไม่ได้
ถึงเปิ้นจะบ่จ่ายครับ เฮาก็บอกหื้อ
ฮะ
แม่ใจ๋นะครับ หน้าร้านลาบควายงาน
หน้าร้านลาบควายงานนะผม เป๋นร้านปลาเผากะ
ร้านปลาเผา
แวะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะไปเพราะว่า โอเคครับ อร่อย ขนาดเฮามาปิ้งคนเดียวนะครับเนาะ
เนาะ
สุดยอด น้ำจิ้มก็แซ่บเนาะ
อดน้ำจิ้ม
อ่ะ ตุ้ยสักหน่อยเหรอ
มา กิ๋นกับใบโหระพา
ครับผม
หอมๆ
ฝีมือย่างของตัวเอง เป๋นไงครับ เป๋นไงครับ เป๋นไงครับ
เหมาะครับ
เหมาะแต๊ อันนี้เหมาะแต๊
เหมาะแต๊
โอเค โอเค มันลืม มันลืม มันลืม
มันขาดครับ มันเลยเป๋นเอี้ยครับ
มันขาดครับผม มันขาด
วันหลังวันนี้ก็ขาดเนอะ
อ้าว ลองขอ สุดยอด
ครับ
แล้วครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เฟซบุ๊กช่องเอาหยังมากิ๋นแลงด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมี YouTube ช่องเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับนะ ฝากเข้าไปกดซับสไครบ์ช่องเอาหยังมากิ๋นแลงในเฟซบุ๊ก เอ้ย ใน YouTube เป๋นก๋ำลังใจ๋ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ กิ๋นต่อแล้วครับผม ได้หลายกึ๊บแล้วครับ บาย